สวัสดีครับ เรียกได้ว่ายังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก็บชนะได้ทั้ง 3 นัดรวดในศึกพรีเมียร์ลีกและรั้งเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้ และถ้าเกิดว่าพวกเขายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้ การป้องกันแชมป์ในศึกพรีเมียร์ลีกก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไร ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 มิดฟิลด์จอมทัพของแมนซิตี้ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณวันทูเบตมี 2 โปรเด็ดมาแนะนำโปรที่ 1 ฝากเงิน 500 บาท รับเสื้อบอลฟรี และโปรที่ 2 รับเงินฝาก 100%ฝาก 500 รับ 500 แอดมาเลยที่ @12support หรือติดต่อไลน์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ โดยเรามาเริ่มกันที่มิดฟิลด์จอมทัพของแมนซิตี้คนแรกได้แก่คาลวิน ฟิลลิป มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปี โดยในรายของคาลวิน ฟิลลิป ในฤดูกาลที่ผ่านมาแมนซิตี้นั้นซื้อตัวเขามาร่วมทัพด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ แต่ทว่าฟิลลิปมาพร้อมกับร่างกายที่อ้วนตุ้ยจนเป๊ปยังต้องตกใจ และนั่นมันทำให้เขาแทบไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแมนซิตี้เลยก็ว่าได้ โดยการลงสนาม 21 นัดในฤดูกาลที่แล้วของคาลวิน ฟิลลิป มันเป็นการลงเล่นในฐานะนักเตะตัวสำรองซะส่วนใหญ่ แต่ถึงกระนั้นด้วยฝีเท้าและประสบการณ์ที่ฟิลลิปได้โชว์ไว้กับลีดยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ มันก็คือสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าเขานั้น คือหนึ่งในมิดฟิลด์ชั้นยอดของศึกพรีเมียร์ลีก ซึ่งเหลือแค่เพียงให้เขาฟิตร่างกายให้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง มิดฟิลด์จอมทัพของแมนซิตี้คนที่ 2 ได้แก่ มาเตโอ โควาซิช มิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียวัย 29 ปี โดยสำหรับมาเตโอ โควาซิช แมนซิตี้นั้นทำการกระชากตัวเขามาจากเชลซีด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์เพื่อหวังที่ให้เขาเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของอิลคาย กุนโดกัน ซึ่งตลอดการลงเล่นให้กับแมนซิตี้ทั้ง 5 นัด มาเตโอ โควาซิชนั้นสามารถโชว์ฟอร์มออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งเชื่อว่าถ้าเขาได้ลงเล่นและเรียนรู้กับระบบของเป๊ป กัวร์ดิโอล่ามากกว่านี้ มาเตโอ โควาซิชนั้นจะก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ระดับท็อปของศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน และเขาน่าจะเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางของทัพเรือใบสีฟ้าไปได้อีกหลายปีเลยทีเดียว มิดฟิลด์จอมทัพของแมนซิตี้คนที่ 3 ได้แก่ จอห์น สโตน มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติอังกฤษวัย 29 ปี โดยในรายของจอห์น สโตน ในสมัยที่เขายังลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก สโตนนั้นเป็นกองหลังที่เก่งใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้เก่งจนถึงขั้นโดดเด่นแต่อย่างใด แต่ทว่าหลังจากที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่านั้นปรับเปลี่ยนให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ จอห์น สโตนนั้นก็กลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับที่โดดเด่นที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วจากการลงสนามให้กับแมนซิตี้ 34 นัด เขาซัดไปได้ 3 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์พร้อมกับเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยให้ทัพเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้พาคว้าทริปเปิลแชมป์ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ และแม้ว่าจะก้าวขึ้นมาลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับแล้ว แต่ว่าสโตนนั้นก็ยังคงลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม มิดฟิลด์จอมทัพของแมนซิตี้คนที่ 4 ได้แก่ โรดรี้ มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวัย 27 ปี โดยสำหรับโรดรี้นี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกในช่วงเวลานี้ ซึ่งเขาคือส่วนสำคัญจริงๆที่ช่วยให้แมนซิตี้พาคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งในศึกพรีเมียร์ลีก ศึกเอฟเอคัพ และคว้าแชมป์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสร โดยในฤดูกาลปัจจุบันนี้โรดรี้นั้นลงสนามให้กับแมนซิตี้ไปแล้ว 5 นัด ซัดไปได้ถึง 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์พร้อมกับช่วยให้ทัพเรือใบสีฟ้าผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพไปได้แล้ว 1 รายการ ซึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่แมนซิตี้บุกไปเฉือนเอาชนะเชฟฟิลด์2-1 โรดรี้นั้นเป็นคนยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกม พร้อมกับช่วยให้แมนซิตี้เก็บชัยชนะ3นัดรวดในศึกพรีเมียร์ลีกและรั้งเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้ และแล้วก็มาถึงมิดฟิลด์จอมทัพของแมนซิตี้คนที่ 5 ได้แก่ เควิน เดอ บรอยน์ มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมวัย 32 ปี โดยสำหรับเควิน เดอ บรอยน์เราคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ เพราะนี่คือมิดฟิลด์ที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกณช่วงเวลานี้ ซึ่งในฤดูกาลปัจจุบันเดอ บรอยน์นั้นลงเล่นไปแล้ว 2 นัดทำไปได้ 1 แอสซิสต์แต่ทว่าเขากลับโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บหนักในเกมนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่แมนซิตี้บุกไปถล่มเบิร์นลี่3-0 และนั่นมันทำให้เดอ บรอยน์อาจจะต้องพักรักษาตัวนานถึงประมาณ 4 เดือนเลยทีเดียว ซึ่งการที่แมนซิตี้นั้นขาดเควิน เดอ บรอยน์ไปมันจะส่งผลกระทบต่อพวกเขาอย่างแน่นอนเพราะในเกมที่สู้กันอย่างดุเดือดและสูสีเดอ บรอยน์นั้นคือนักเตะที่เปลี่ยนกระแสเกมและสร้างความแตกต่างได้อย่างทันตาเห็น